เอาละค่ะ เราจะลองทำรีวิวอัดวิดีโอแบบบ้านๆนะนะ อันนี้จะเป็น Empty Review ของโทนเนอร์ที่หมดแล้ว เนาะ จริงๆเขียนลงไปใน Twitter หมดละ แต่ว่าเผื่อใคร อยากจะฟังเอาก็เลยจะมาอัพ เอาไว้ให้ฟังใน YouTube อ่ะ ตัวแรก คุณ Etude House Wonder Pore Freshener ตัวนี้คือแบบขวดเบลอมาก ใช้มาสองชาติกว่าจะหมด คือจริงๆแล้วเหมือนเหมือนมันแถมมานะ ถ้าจะไม่ผิดเหมือนตอนนั้นมันมีแบบ เป็นโปรแบบ พิเศษอะเออ คือเขา target คนที่ผิวเป็นสิว อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนแบบมาช่วยชะล้าง สิ่งสกปรกบนใบหน้าหลังจากล้างหน้า คือเป็นโทนเนอร์ที่ไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นอะ เรียกว่าเป็นโทนเนอร์ที่เอาความชุ่มชื้นออกจากหน้ามากกว่า เหมือนแบบเอาไปเช็ดสิ่งตกค้างอะเราก็เลยใช้ไปไม่นานเราก็เอามาเช็ดที่คอแทน นะ ตัวเนี้ย เออ หมดแล้วก็คือไม่ซื้อต่อนะจ๊ะ ตัวที่สองตัวนี้คือเป็นตัวที่แบบชอบมากของ Paula's Choice ชื่อว่าแบบ Calm Redness Relief Toner อันเนี้ยสำหรับ normal to oily skin คือเว้ยแก นาง discontinue สิ่งนี้ไปแล้ว แล้วก็ไปออกอันใหม่ คือเราพยายามจะหาสิ่งที่ใกล้เคียงกันแล้วอะ แต่แบบ รู้สึกว่าแบบ ingredient อะไรเอ่ยอะไรเงี้ย ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้อะคือถ้าแบบถ้าเห็นใช่ปะ มันจะเขียนว่าแบบ ช่วย soothe แบบ extra sensitive skin อะคือคนที่ผิวแพ้ง่ายอะเหมาะมากเลยที่จะใช้อันเนี้ย คือเวลาเราแบบ ผิวเป็นสิว แบบอุดตันหรือแบบแพ้อะไรมาอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบบางทีเราแกะสิวทำเลเซอร์มาอะไรอย่างเงี้ย คือใช้โทนเนอร์ตัวเนี้ยแล้วแบบไม่แสบไม่ลอกไม่อะไรเลยแล้วแบบมันช่วย calm skin ดีมาก อันนี้คือชอบมาก ตัวต่อไป Paula's Choice เช่นเดียวกัน อันนี้เรียกว่าซื้อตามคนอื่นใน Twitter คือแบบ ถามว่าใช้แล้วเป็นไง คำตอบคือเฉยๆ ไม่ซื้อต่อ คือตัว Skin Balancing Toner เนี่ย เออเหมาะกับคนแบบหน้ามันเนาะ คือเราก็เอามาใช้แบบไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ย แต่ก็แบบ เฉยๆอะแต่หาที่ตัวข้างๆกันเนี่ย เอ Redness Relief ตัวเนี้ย อันนี้คือแบบเหมือนลองสั่งๆมาเฉยๆอะกับแบบ ชอบไง แต่อดซื้อต่อไง เพราะไม่ขาย ไม่ไม่มีขายแล้ว แต่ตัวเนี้ยเขาออก packaging ใหม่มานะ แต่เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดีกว่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบพอใช้อันนี้หมดแล้วแบบเฉยๆก็เลยไม่ซื้อต่อ คือความรู้สึกอะมันเหมือนกับตัว Wonder Pore อะ เออแบบ ใช้แบบเช็ดไปงั้นอะ ไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวนี้ นี่ อันนี้ บี เอช เอ Liquid ตัวดังมากๆของป้าพอลล่า คือ จริงๆแล้วอะมันเป็น exfoliator เนาะ แต่ว่ามันสามารถใช้เป็นโทนเนอร์ได้ คือโทนเนอร์เนี่ยมันจะมีแบบ หลายแบบอะโทนเนอร์เพื่อแบบบำรุง เพิ่มความชุ่มชื้น เพื่อเช็ดคราบสิ่งสกปรกที่ตกค้าง หรือว่าเป็น exfoliator ด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยอ่าเหมาะกับคน หน้า มันเนาะ ตัว liquid คือ บี เอช เอ ของป้าพอลล่าจะมีแบบ หลายสูตร หมายถึงว่าหลาย texture อะเออสำหรับคนหน้ามันอย่างเราอะไรเงี้ย เราก็เลยใช้แบบ liquid ซึ่งตัวนี้จะดังที่สุด อันนี้ packaging เก่านะ ก็ถ้าถ้าอ่านทางล่างมันจะเขียนว่า exfoliant เห็นปะไม่เหมือนอันอื่นจะเขียนว่า toner อะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วแบบมันสามารถใช้เป็นโทนเนอร์ได้ แต่ว่าใช้ในช่วงที่แพ้อะไรหนักๆดีกว่า คือเราอะ เคยแพ้แพลงก์ตอน เออแบบ แพ้หนักมาก แล้วแบบหาหมอก็แล้วอะไรเงี้ย คือมันใช้เวลาแบบเวลาที่แพ้อะไรอย่างเงี้ย แต่เดียวกันที่แบบพอหาหมอไปด้วยแล้วก็ใช้ ไอ้ บี เอช เอ ไปด้วย มันช่วยเว้ย แต่คือแกต้องรออ่ะ เข้าใจปะ คือมันเป็นหลักเดือนอ่ะ เออแบบค่อยๆใช้ไปอะไรเงี้ย มันก็จะค่อยๆผลัดเซลล์ผิว คือ exfoliant คือหรือ exfoliator พวกเนี้ยมันจะผลัดเซลล์ผิว น้องมาช่วยการแบบเร่งการผลัดเซลล์ผิวอ่ะ เออ ดังนั้นอ่ะ สิ่งเนี้ยมันจะช่วยแบบ พูดจริงๆว่าเออมันดันสิวอะแก บางคนอาจจะแบบตกใจแบบเฮ้ยแบบแม่งสิวเฮ้ออะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วแบบมันไม่เป็นไรเว้ย ช่วงแรกเท่านั้น หลังจากนั้นก็ค่อยมาจัดการชีวิตต่อ อ่ะ อันต่อไปจะเป็นคุณ Sunday Riley Martian คือฉันชอบชื่อนางมาก เราจะไปอยู่ดาวอังคารกันค่ะ เราจะเป็นชาว Martian นะคะ คือนางบอกว่านางเป็น Mattify Melting Water Gel Toner อารมณ์แบบว่า กดออกมาแล้วแบบ ตอนแรกบอกว่าเหมือนเป็นน้ำแล้วค่อยเป็นเจล แต่จริงๆแล้วกดมาแล้วก็เป็นเจลเลยนะ คือถามว่าใช้โอเคไหม ก็เราว่าใช้ตอนเช้าสำหรับช่วงที่เป็นสิว มันก็ช่วยให้แบบสิวไม่ปะทุกว่าเดิมอะเนาะ แล้วก็แบบเออแห้ง แห้งเร็วขึ้นดี แต่แกกลิ่น เหม็นมาก คือแบบนี่คือกลิ่นของชาวมาเชียนเหรอ แต่เข้าใจว่าเออเขาแบบไม่ได้แบบใส่ น้ำหอมอะไรพวกเนี้ยเนาะ ก็เลยแบบ กลิ่นไม่โอเคอะเราก็เลยไม่ซื้อต่อ แต่จริงๆแบรนด์นี้ก็ก็ดีนะหลายตัวเราเรายังใช้แบบตัว ที่เป็น oil ของเขาต่ออยู่ แต่ว่าตัว โทนเนอร์ก็คือไม่ซื้อต่อละจ้า อ่ะ ต่อไปอันนี้เป็นแบบ sample มาก่อน คือ Etude House Soon- Jung ตัวลายนี้จะเป็นแบบ pH ห้าจุดห้า Relief Toner เห็นใกล้ๆไหมเนาะ คือจริงๆอ่ะ อันเนี้ยได้แบบเป็นแบบของแถมมาต้องบอกว่าแฟนพี่อ่ะ ชอบฝากซื้อรุ่นนี้ คือนางใช้แล้วนางชอบมาก เราก็เราก็ได้แบบ sample มาไง เราก็เลยแบบเออไหนลองใช้หน่อยดีอะไรเงี้ย คือมันถูกมากเว้ยที่เกาหลีคือถูกมากๆอะไรเงี้ย จริงๆที่ไทยราคาก็ไม่ได้แพงนะ แล้วก็เราก็เห็นว่าหลายคนแบบรีวิวว่าเออแบบมันเหมาะกับคนแพ้ง่ายนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือเขาไม่ได้ใส่สารอะไรเยอะมากมายอะไรเงี้ยเหมาะกับการแบบเหมาะกับคนที่ เออหน้ามีมีปัญหาแพ้ง่ายอย่างเราอะไรเงี้ย ก็เลยลองมาใช้ เฮ้ยมันดีเว้ยแก คือแบบมัน calm ผิวอะ feeling เหมือนแบบคล้ายๆอีตัวเนี้ยอีตัวเนี้ยที่บอกอะ เออ แต่อันนี้เป็นแบบสีใสๆ เออ มันช่วย calm ผิวอะไรเงี้ย แล้วก็บำรุงเพิ่มเติมได้อะไรเงี้ยเนาะ ซึ่ง ถามว่าอยากได้ไหม อยากได้อันใหญ่มาก แต่ปีทำอะไรคะ ปีนี้โควิดค่ะ บินไปเกาหลีไม่ได้ค่ะ ดิฉันทำไงคะ ดิฉันก็เลยสั่ง Etude House ที่ไทยนี่แหละค่ะ เฮ้ย คือราคามันไม่ได้ห่างกันมากเลยเว้ยแกแบบ เออ Etude ของที่ไทยกับที่เกาหลีอะ คือดังนั้นใครอยากลองแบบของของ Etude เราแนะนำนะ สั่งที่เมืองไทยก็ได้เลยนะ แล้วแบบมีโปรบ่อยมากนะ Lazada อะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็สั่งโปร Lazada มาคือได้ของแถมเยอะมาก แล้วก็แบบได้ของถูกมาก น่าจะ ถูกพอๆกับที่เกาหลีเลยอะ เออ อยากจะแนะนำ อ่ะ ดังนั้นอันนี้ก็คือโทนเนอร์ทั้งหมดที่ดิฉันใช้หมดไปแล้ว แล้วก็ยังมีอีกเยอะมากที่ยังใช้ไม่หมด ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ใน thread review ใน Twitter สำหรับโทนเนอร์ต่างๆที่ยังใช้อยู่นะคะ ดังนั้นวันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ